ไป สวัสดีครับเพื่อนๆทาง YouTube นะฮะเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกท่านเข้าไปดูบ้านร้าง มันไม่ใช่บ้านร้างนะมันเป็นห้องแถวใช่ไหม
ใช่พี่มันเป็นห้องแถวเลยพี่
เป็นห้องแถว เขาบอกเป็นทาวน์โฮมสมัยก่อนโบราณนะครับ
โอ้แต่ผมว่ามีเป็นร้อยห้องเลยนะเนี่ยพี่
น่าจะประมาณนั้นทีนี้ประเด็นคือไม่ใช่สลักสำคัญตรงนั้นฮะที่นี่ลือกันหนาหูเลยฮะชาวบ้านแถวนี้ฮะเกิดเหตุการณ์ประหลาดคือ เขาจะมีฟาร์มไก่เล้าไก่แล้วก็ ชาวบ้านเนี่ย เขาบอกว่าเจอ เขาเรียกว่าสิ่งมีชีวิตประหลาดครับเขาเรียกว่า เป็นอย่างเงี้ยผีโป่งค่างฮะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูฮะซึ่งผมไม่รู้เหมือนกันฮะไม่รู้จักแต่ว่าณวันนี้ที่ ชาวบ้านเขาเจอเนี่ยเขาจะหน้าตามันจะเป็นประมาณนี้ ลองดูเนี่ยนะหน้าตามันประมาณนี้นะฮะเนี่ย หน้าตาเป็นประมาณนี้ฮะ เป็นลักษณะสัตว์ เดรัจฉานนะครับมีขาเดียวนะครับคล้ายๆเป็นลักษณะอย่างนี้ผีโป่งค่างนะครับ เป็นสัตว์ที่กินซากกินสัตว์กินเนี่ยฮะ อ๋อผีกองกอยเหรอแล้วเป็นสัตว์ขาเดียวนะฮะ
อย่างนี้เหรอพี่นะประมาณนี้
ประมาณนี้นะฮะซึ่งชาวบ้านเจอกันนะเอ้ยพูดไปกูขนลุกเลยว่ะไอ้เหี้ย
พี่ โอ้
เฮ้ยอยู่ๆขนลุกเฉยโอ้โห เดี๋ยวไปดูกันนะฮะเพราะว่าณวันนี้ที่ชาวบ้านเจอกันเนี่ยเขาเจอว่าเจ้าสิ่งมีชีวิตตัวนี้ผมไม่รู้ว่ามันเป็นผีหรือเป็นตัวอะไรนะฮะปรากฏว่านำสัตว์นำไก่นำ สิ่งมีชีวิตเหล่านี้ มากินฮะแล้วก็ทิ้งซากเอาไว้เยอะมาก ผมเลยไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงแต่ที่แน่ๆไปดูกันแล้วกันไปดูว่าเผื่อเราเจอหรือจับตัวได้ก็น่าสนใจ มา ละ
โหพี่แม่งลึกๆเลยนั่นน่ะ
ใช่ เขาบอกเจอซากอยู่ด้านบนเฮ้ย อยากย่ายเติมอยากย่ายว่ะเจ๋งเดินมาเลยดิระวัง เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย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 ได้ยิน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 
ไม่อะไรวะพี่ นะได้ยินผมใช่
ได้ยิน เสียงเหมือนอะไรขยับในป่า
มันอยู่ในป่าพี่
ไม่รู้เหมือนกันนะดูไปด้วยกันดูไปด้วยกันเพราะว่า อันนี้คือข่าวลือที่ชาวบ้านเขาลือกันนะฮะเหมือนประมาณว่าลือเรื่องผีกระสือแต่ที่นี่คือ เขารู้กันว่าที่นี่เป็นแหล่งกบดานของเจ้าผี
โป่งค่าง
โป่งค่างนะครับโป่งผมไม่รู้เหมือนกันโป่ง ค่างก็น่าจะเป็นเหมือนคล้ายๆกับพวกเนี้ย ลิงค่าง มันจะกระโดดไปมาตามต้นไม้หลบซ่อนกลัวแสงไฟกลัวคนยี่พูดไปขนลุก
ทำไมพี่ยิ่งพูดพี่ยิ่งขนลุกกันเนี่ย
เฮ้ยมันแปลกดีว่ะ
เอาละวันเนี้ยสนุก
เฮ้ยแปลกจริงๆนะ
จริงๆ
เฮ้ยรู้สึกแปลกๆเว้ย เพราะผมเองทีมงานสัปเหร่อเจอผีเองนะฮะ มาพิสูจน์อะไรหลายๆอย่างทั้งอยู่กับศพ เจ๋ง
เฮ้ย
เจ๋งเจ๋ง เฮ้ยเสียงอะไรวะ อะไรวะน่ะ
ใครวะ
โอ้ยบ้าเอ
พี่ไม่ใช่ครับ
้ยกูนึกว่าเจอผีโป่งค่างซะแล้วเข้ามา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเข้ามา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 
เฮ้ยทางเข้าไงพี่
เดี๋ยวก่อนผีอะไรนะ
ผีโป่งค่าง
เป็นยังไงวะ
เอาเข้ามานี่เข้ามาเข้ามาเข้ามาตกใจโอเคนี่คือเวลาเราได้ยินเสียงเราจะตกใจจริงๆเพราะว่าเราไม่คิดว่าทีมงานจะโผล่มาอย่างเงี้ยมาไปเข้ามาเข้ามา
เข้ายังไงวะ ผมไม่ได้มาหลอกนะแต่ผมหาทางเข้าไปเจอ
อ๋อเห็นไฟใช่ไหมเลยเดินเข้ามา มานี่เร็วมานี่เร็วเมื่อสักครู่ได้ยินเสียงก่อนที่พี่บุ๊ทจะเข้ามา เข้าได้ไหมมานี่มาเลยมาเร็วเข้า เฮ้ยอยาก
หาทางเข้าไปเจอ
เข้ามาเข้ามาตกใจนึกว่ามี สัตว์ไอตัวอะไรนี้นี่พี่บุ๊ทผมจะ เอารูปให้ดูเอารูปให้ดู ที่นี่เขาลือกันแบบนี้
ว่า
ที่นี่มีผีโป่งค่าง มันมากินพวกสัตว์พวกไก่ เล้าไก่นี่ดูมีแม้กระทั่งคนเจอตามสุสานแบบนี้ฮะเป็นสัตว์มีชีวิต เขาเรียกเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นอะไรนี้นะครับเขาจะมากินพวก สิ่งมีชีวิตอย่างเช่นไก่
อืม
แมวแล้วกินแล้วทิ้งซากเอาไว้และเนี่ยชาวบ้านลือกันว่าที่นี่มีแน่นอนเป็นแหล่งกบดานของเจ้าผีโป่งค่างที่นี่
อืม คือกินของดิบๆเงี้ยเหรอ
ถูกต้องคล้ายๆกับกระสือมากินไก่ตามเล้าตามอะไรเนี้ยแต่นี่คือผีโป่งค่างที่นี่เป็นแหล่งชุมนุมมันนะ
อืม
มันมีหลายห้องด้วย
ซึ่งเราไม่รู้จริงๆนะเราไม่รู้จริงๆแล้วดูดิสภาพนี่มันแบบ
ตอนนี้อาจจะเจอสักห้องก็ได้พี่ โอ้โห
รู้จักใช่ไหม รู้จักไหมหรือผมเองเพิ่งเคยได้ยินนะเข้ามา
ไม่เคยรู้จักสวัสดีครับ ไม่รู้จักพี่นี่แหละที่พี่เพิ่งเล่าให้ผมฟังเนี่ยผมถึงรู้
เพราะที่นี่ลือกันมากนะเพราะว่าชาวบ้านแถวนี้มีไก่หายเป็นจำนวนมาก แล้วเขาพยายามจับตัวจนสุดท้ายเหมือนกับรู้ว่ามันมีสิ่ง ผมเรียกไม่ถูกเหมือนกันเรียกว่าผีโป่งค่างแล้วกัน
อืม
เจอเจ้าสิ่งมีชีวิตเจ้าตัวแบบนี้ นำไก่มาที่นี่แล้วกินแล้วเกิดเป็นซากอยู่ที่นี่ นี่คือการพิสูจน์เรามาดูด้วยกัน ขึ้นไปดูชั้นสองไปไอ้เตี้ย กูนึกว่ามึงผีโป่งค่างซะแล้วมึงเนี่ยเหมือนมากเลยเนี่ย
เนี่ย
<laughs> กอลัมน์
อย่างนี้ไม่เหมือนพี่
มีขู่มีขู่
ฮะ
อย่างนี้ไม่เหมือน
ไม่เหมือนเหรอ
นี่ต้องอย่างนี้
ทำยังไงทำยังไงไหนดูดิ
ไม่เหมือน
เออเหมือน
อ่ะลองรูปเอารูปมาดูรูปเทียบดิ
เออเฮ้ยใช้ได้ว่ะเตี้ย
เอาลองรูปอ่ะ พี่นั่ง ยองนั่งยองนั่งยองนั่งยอง
เออเอาดูดิเออเหมือนไหมฮะเหมือนไหมฮะ
นั่งยองอ่ะเหมือนไหม เหมือน
เออใช่เลยเนี่ย
เหมือนไหมฮะ
เป๊ะเลย
เหมือนไหมฮะ ผีโป่งค่างครับผม
เป๊ะ เฮ้ยแววตามันเหมือนนะเนี่ย
เดี๋ยวก่อน พี่ ไอ้ที่พี่มาเล่าไอ้ตัวนี้เหรอ
<laughs> ไม่รู้เหมือนเอาอย่างงี้
พี่นี่แป๊บเดียวนะ
เตี้ยขึ้นไปข้างบน
อ้าวแล้วเมื่อกี้เก่งอยู่นี่พี่
เตรียมกลับเลย
เก่ง เถียงกูดีนักไปขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
โอ้โหพี่ให้ผีอย่างละผมขึ้นมันเนี่ยนะ
ที่นี่อาคารแปลกดีฮะดูฮะเป็นอาคารบันไดขึ้นสองฝั่งคุณดูฮะ เจ๋งส่องดูเนี่ยกระไดขึ้นสองฝั่งคุณว่ามันเหมือนอะไรฮะ
เฮ้ยมันแปลกว่า
เมนแน่นอน
เออแปลกดีว่ะ
มันเหมือนเมนทางขึ้นโรงพยาบาลอ่ะ
เฮ้ยมานี่มาพี่บุ๊ทมา
พี่ดีระวังระวัง พี่ตกไปนี่ร่วงเลยนะพี่
เฮ้ยมันเดินได้สุดไหมวะ
นี่ครับสุดเลยพี่ ไอ้นี่ไม่สุดไอ้นี่ก็สุด
เฮ้ยไม่มีหลังคาว่ะ ไม่มีหลังคาเว้ย หึ
เฮ้ย
เสียงอะไร โอเคโอเคระวังระวัง ที่มันรกไปวะเนี่ย โอ้ดูดิอย่างรกเลยอะ
ไอ้นี่มันวางมานอนนี่
เนี่ยอย่างรกเลยฮะคุณดูฮะ เป็นเถาวัลย์เยอะมากฮะ เตี้ยระวังนะเว้ยเฮ้ย อะไรวะน่ะ อะไรขาวๆ อะไรอ่ะ
อะไรพี่
มันเป็นอะไรขาวๆอยู่ตรงต้นไม้
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เป็นอะไรวะ ไม่รู้อะดูไม่รู้ดูไม่เฮ้ย
เฮ้ย
พี่บุ๊ท
ไอ้เหี้ยหล่นยังวะ
บ้าเออ
โอ้โห
ตกใจนึกว่าล่วงเดินดีๆเดินดีๆเดินดีๆ
นึกว่าหล่นไปแล้ว
อันตรายอันตราย
โอ้ยถ้าล่วงโอ้โหปูน
อ่ะเข้ามาเข้ามาเฮ้ยแต่รกไปเฮ้ยระวังเลย ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าชาวบ้านเขาลือกันเพราะว่าเขาเจอแล้วเขาตามมาเจอนะแต่ว่าสิ่งที่เขามาเจอคือเป็นซากไก่นะครับซากสัตว์ที่เขา พยายามปกป้องกันนะฮะกลายเป็นว่า มาเจอที่นี่นะหรือเป็นไปได้ว่าเป็นพวกหมาแมว สัตว์เหล่านั้นนะที่เอามากินแทน เราก็ไม่รู้นะเพราะว่ายังไม่มีใครเห็นเป็นตัวเป็นตนชัดเจน สภาพไม่น่ามีอะไรอยู่ได้เลยว่ะ ถ้างูเงี้ยวเขี้ยวขอเป็นไปได้ เฮ้ย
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 เฮ้ยอะไรวะ
อะไรพี่
โอ้ยเชี่ยโอ้
โอ้โห
ตะกแตน
ตะกแตนตะกแตนตะกแตน
อุ้ยตั๊กแตนสวยว่ะ
โอเคชัดเจน เพราะว่าผมนึกว่ามีอะไรมาไอ้นี่ผมฮะ
ดีนะมันโดดตอนนี้ถ้ามันโดด
โอ้
เออ
ตอนไลฟ์มันโดนด่าเนี่ย
เอ้ยฮะ
เพราะตอนนี้คนเยอะไง
เฮ้ย นี่คาบงู
เฮ้ย
นี่
นี่ไงชัดเลยชัดเลย
คาบงูเฮ้ย
อืม
โอ
เขียวแน่นอน้
นี่ตัวเล็กๆเลยอ้าวตาบูธ
เขียวนะเอาเฮ้ยไปไหนอะ ไปไหน
แค่คาบงูพอคุณเอ้ยมานี่มา
แค่คาบเอง
เฮ้ย
ไม่มีตัว
อุ้ยเหี้ย
อะไรอะไร อะไร
มึงดูนี่ดิ
เถาวัลย์
อะไร ไปดูดิ
เหี้ยหันมาเจอเถาวัลย์ไม่ดูดิขดจึก
อ๋อ
เหี้ย
มันเหมือนไง
อ๋อนึกว่างู
นึกว่างู
โอ้ยมันเหมือน
เหี้ย
โคตรเหมือนเลย
โอ
โอ้้ย
เหี้ย
พอเจอคาบงูแล้วเจอเถาวัลย์เฮ้ย ที่นี่มันดูไอ้นี่
จิตมันตกไงไปหมดเลยทีนี้
เออว่ะ
เหี้ย
พี่เปิ้ลก็ระวังไง
เออระวัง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 โอเค เป็นไงบ้างวะเตี้ย เดินได้อีกไหมน่ะ เหมือนจะเดินไม่ได้
ขนลุก
ไปดีก็น่ะไปดีก็
เกิดอะไรขึ้น
ไปแล้ว
เป็นอะไร
ไม่รู้พี่
เป็นอะไร
อยู่ดีก็ขนลุก
ก็ตรงนี้มันเย็นๆไงไม่รู้
อะไรนะ
ตรงนี้มันเย็นๆไงไม่รู้เมื่อกี้เดินมาตรงนี้ยังอุ่นอยู่เลยตรงนี้มันเย็นนะ
นี่แหละพี่มันกลัวสถานที่ร้างๆมันเลยต้องจับมันทำภารกิจ เลยจะเจอ
เดี๋ยวมึงโดนแน่วันนี้ มึงเข้าไปดิ มึงเข้าไปดูกันดิ ไอ้เจ๋งมึงเข้าไป
ฮะ
เจ๋งเข้าดิ
เข้าไปเดินเข้าไปดูดิ
ให้ผมไปดูอะไร
เข้าไปดูดิ ห้องนั้นนะไอ้เตี้ยมันเห็นอะไร
เตี้ยมยังไปไม่ได้เลย
ไปดูดิ
มันเย็นๆไงไม่รู้ขนลุกเลยอ่ะ
มีอะไรไหม
ไม่กล้าเดินเลยว่ะ
มีอะไรป่ะ
มีอะไรอ่ะมันห้องโล่งพี่
แล้วมันเย็นอะไรที่มันบอกป่ะ
ดูดิตรงนี้มันอุ่นนะ
เออแปลกดีว่ะ
มันเย็นวะ
ไหนดูดิ มันเย็นเหรอ เย็นไหมเจ๋ง
ตอนนี้ไม่ผมไม่รู้สึกเย็นแต่ผมว่าเสียวเพราะมันเขียวๆผมระแวง
ช่องลมเปล่าไอ้เตี้ย มันเป็นช่องลมหรือเปล่า
ลมมันผ่านนะพี่ แล้วมันโล่งไงพี่
เฮ้ยแต่มัน เออ
มันวูบหมดเลยนะพี่
เออ อะ เออ แต่มันน่าจะเป็นช่องลมอ่ะ มันเป็นช่องลมผ่านช่วงเนี้ย เนี่ยฮะ
และที่เราเดินมาตั้งนานไม่มีเลย
ไหนพี่บูธมาดูดิ
เฉย
ไหนดูดิ
ใช่หรอ
แล้วชาวบ้านเขาเจอซะ เออ แต่เย็นจริงเว้ย เฮ้ย เย็นจริงว่ะ
เห็นไหม
เออ
เออ เป็นช่องลมอ่ะ คิดว่าน่าจะเป็นช่องลมนะ
ที่บอกทำไมตรงนี้มันเย็นวะเมื่อกี้เดินมามันไม่เย็นอ่ะ
เย็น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  เย็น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 
มันน่าจะเป็นเพราะว่ามันไม่มีใบไม้ไอ้กิ่งไม้มาบัง
เออ
ลมมันเลยผ่าน
อ่าเป็นไปได้
เพราะห้องอื่นอ่ะมันจะมีพวกต้นไม้ไง
เออเราเป็น
แต่ห้องนี้ไม่มีต้นไม้บัง
เป็นไปได้
เนี่ยกลางห้องเนี่ยจะยิ่งเย็นพี่
แปลกดีว่ะ อ่ะ เดี๋ยว ฝากติดตามในช่อง YouTube นี้ด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะพา ดูสำรวจก่อนที่เราจะทำภารกิจอะไรใดๆยังไงก็ตามตรวจดูเรื่องความอันตรายนะครับ เพราะว่า เวลาทำภารกิจแล้วเกิดอันตรายขึ้นมาไม่คุ้มนะครับ กับทีมงานที่ต้องมาเสี่ยงชีวิตอะไรแบบนี้
ฮะ
พวกเราต้องเตรียมตัวเตรียมสถานที่ให้พร้อมนะครับ
เอาเสียงนี้เลยเหรอพี่
ที่แน่ๆ
ครับ
ไปดูไปชมภารกิจเต็มๆในเพจ
ครับ
อาสาหลอนเพจสัปเหร่อเจอผีเพจศาลา13นะครับว่าทางพี่บูธจะได้ทำภารกิจอะไรเตี้ยทำภารกิจอะไรโดยเฉพาะเตี้ยกลัวเรื่องบ้านร้าง นะทีมงานใครก็ตามทำภารกิจอะไรฝากเป็นกำลังใจให้ด้วย ไม่แน่มึงอาจจะได้ทำด้วยเจ๋ง
ฮะ มันตกมันจะดังนะพี่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปสำรวจก่อนตอนนี้ผมยังคาใจอยู่นะที่ว่าชาวบ้านเขาเจออะไรกันแน่ในบ้าน ร้างตึกร้างแห่งนี้นะครับผีโป่งค่างมีอยู่จริงหรือเปล่าเราไปพิสูจน์พร้อมกันแล้วกันแค่นี้นะครับฝากกด Subscribe ด้วยแล้วกันสวัสดีครับสวัสดีครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe มีอะไรก็กดไป
เพื่ออะไรเขาเนี่ย